บูมิเซียมพาลิง work for home renovation ตอกเสาเข็มต่อเติมบ้านต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะเสาเข็มไอไมโครพายมอกอก396-2549 ภูนสยามเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้รับมอ,อก3 9 7 2 5 6 2เสอาเข็มสปันไมคโครพายกระบวนการผลิตและการตอบได้มาตรฐาน ISO 9001-2015และ ISO 45001-2018ค่ะ สปันไมโครพายคืออะไรในแต่ละคำสปันหมายถึงกรหมวงปั่นเฉียงโดยใช้ความเร็วรอบสูงไมโครหมายถึงสิ่งของที่มีขนาดเล็กและพายหมายถึงเสาเข็มที่มีความสามารถรับน้ําหนักสิ่งปลูกสร้างดังนั้นเมื่อรวมคํากลุ่มนี้เข้าด้วยกันสปันไมโครพายจะหมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด,ด้วยแรงเหฉียงความเร็วสูงค่ะตอกเสาเข็มเพื่อต่อเติมหรือสร้างใหม่ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ